แต่ก่อนอื่นนะครับไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเฝ้าระวังแล้วก็จับตากันมาทั้งสัปดาห์ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยฝนจะตกหนักแค่ไหนรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับแต่ที่แว่วๆมาที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนกรุงเทพมหานครทำใจได้เลยนะครับฝนตกหนักร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับแต่ในข่าวร้ายก็แล้วกันนะฮะก็ยังมีข่าวดีอยู่ฮะเพราะว่าพายุที่เราจะเจอนั้นนะครับเป็นพายุดีเปรสชันที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านทางกัมพูชาแล้วก็มาทางภาคตะวันออกของไทยเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยตอนบนวันนี้แต่ว่ายังส่งผลให้วันที่ แปดถึงเก้า ตุลาคมนี้นะครับคือยังมีฝนตกหนักมากอยู่ฮะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปก็มีกำลังแรงนะฮะโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ควรงดการเดินเรือในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคมนะครับถ้าเรามาดูเป็นรายภาคนะฮะภาคเหนือนะครับก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบภาคตะวันออกเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมานะครับเรียกว่าจะมีคลื่นนะฮะสูง สองถึงสี่ เมตรนะครับบริเวณไหนที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยก็จะคลื่นสูงถึง สี่ เมตร สูงมากนะครับแต่ว่าตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปนะครับจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตรงไหนที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งอันนี้ทำใจได้เลยขณะที่ผู้ว่ากทมเองนะครับเตรียมลงพื้นที่อุโมงค์ยักษ์วันนี้นะครับที่พระรามเก้าเพื่อที่จะไปดูแล้วก็เตรียมพร้อมรับกับมือน้ำท่วมรอการระบายนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสตูลเองเนี่ยตอนนี้เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายลงนะคะก็มีการชักธงแดงริมชายทะเลเอาไว้แล้วนะคะที่บริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราและอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตาค่ะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะคลื่นลมแรงตอนนี้มีการชักธงแดงขึ้นมาก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ค่ะประกาศเตือนให้ประชาชนหยุดลงเล่นน้ำนะคะเรือเล็กก็ควรที่จะงดวิ่งเรือออกจากฝั่งขณะที่เรือประมงพื้นบ้านต่างๆตอนนี้พากันนำเรือของตนเองวิ่งเข้าหาพื้นที่ตามลำคลองที่มีป่าชายเลนแล้วก็ไปหลบกันอยู่บริเวณอ่าวนะคะเพื่อหลบคลื่นลม กันเรือเนี่ยโดนคลื่นกระแทกค่ะสำหรับเรือประมงลำใหญ่หรือว่าเรือประมงพาณิชย์นะคะตอนนี้นำเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อนำแรงงานชาวประมงในเครือเนี่ยขึ้นฝั่งไปแล้วเช่นกันตอนนี้มีการร่อนหนังสือด่วนนะคะจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดไปถึงในอำเภอจังหวัดสตูลทั้งเจ็ดอำเภอเลยเพื่อรับมือสถานการณ์พายุดิเปรสชันให้เฝ้าระวังเหตุอุทกภัยเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ